เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJTV ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะไปถ่ายงานเสร็จนะครับใส่ชุดนี้แหละไปถ่ายนะครับในอนาคตน่าจะได้เห็นใส่เสื้อนี้ในคลิปคลิปไหนคลิปหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จอดแวะที่ปั๊มนะครับผมก็เลยได้โอกาสมาเปิดคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยในรถแล้วกันนะฮะ ก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็จะแกล้งแฟนโดยการที่ผมเนี่ยจะแกล้งเป็นไวรัสโคโรนานั่นเองครับผมก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบแกล้งผสมกับลองใจไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นะครับท่านผู้ชมครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับแต่ด้วยความที่ช่องผมนะครับเป็นช่องที่แบบว่ามีสีสันแบบนี้มีความเฮฮาอยู่แล้วผมไม่อยากจะเอาเรื่องที่จริงจังเกินไปแล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องที่ซีเรียสและเครียดเกินไปมาลงในช่องอย่างเดียวนะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับผมผมก็เลยคิดว่าอ่ะเราจะซีเรียสหน่อยแล้วก็เราจะบันเทิงด้วยในคลิปเดียวนะครับผมคือจริงๆแล้วที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับแฟนผมเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องโควิด สิบเก้า เท่าไหร่คือไม่ได้ไม่สนใจไม่พอคือไม่สนใจเลยครับผม คือไปไหนมาไหนเนี่ยก็ชอบที่จะแบบว่าเอาไปมือไปจับนู่นจับนี่อะไรอย่างนี้แบบโอ้โหแล้วแบบสองเลยครับแฟนผมเนี่ยชอบแบบว่าอยากจะไปเที่ยวที่แบบ สถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะๆนะครับผมว่าเอ้ยทำไมห้างเขาต้องปิดทำไมนู่นคนเยอะทำไมเฮ้ยอะไรอย่างงี้คือผมก็อยากจะทำแบบนี้ให้แฟนผมเนี่ยรู้ว่าเอ้ยโควิด สิบเก้า เนี่ยมันน่ากลัวแล้วมันไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็นะครับและจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับโลกนี้เนี่ยทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับให้คิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มาใกล้ตัวเราแล้วปัจจุบันนี้วันนี้ที่ผมอยู่เนี่ยผมลืมวันที่ไปแล้วว่าวันอะไรแต่มีคนติดเชื้อไปแล้วถึงสามร้อยยี่สิบห้ารายนะครับผมเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับผมก็ผมอยากให้ทุกคนออกไปไหนเนี่ยให้ใส่หน้ากากไว้ด้วยผมไปไหนมาไหนเนี่ยคนบางกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยใส่นะครับเอาตรงๆเลยนะผมไม่ได้อยากจะแยกชนชั้นวรรณะแต่ผมสังเกตได้เลยว่าคนที่พอที่จะมีทรัพย์สินหรือพอที่จะมีฐานะหน่อยเนี่ยเขาจะป้องกันตัวและดูแลตัวเองนะครับ อ่าเขาจะซื้อหน้ากากมาใส่เอาอะไรมาใส่แต่คนที่ควรที่จะต้องซื้อมากที่สุดก็คือคนที่หาเช้ากินค่ำพวกพนักงานห้างพวกพนักงานต่างๆพวกอะไรต่างๆกลับไม่ใส่กันทั้งๆที่คนที่มีฐานะเขาไม่ค่อยออกไปไหนมากกว่าพวกคุณอีกเขายังใส่แต่คนที่ต้องออกไปทำงานทุกวันออกไปใช้กิจกรรมข้างนอกทุกวันกลับเป็นส่วนมากที่ไม่ใส่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ออกไปทำกิจกรรมด้านนอกทำงานควรใส่ผ้าปิดปากและควรมีเจลแอลกอฮอล์เช็ดมือนะครับผมไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบเดิมก็โลกนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่ามันน่ากลัวเรานะครับควรตื่นตัวกับมันแต่เรา ไม่ควรตื่นตูมนะครับโอเคเราพร้อมที่จะรับมือกับมันแต่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบตกใจกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็อันนี้ผมขออภัยด้วยผมไม่ได้จะแบ่งชนชั้นวรรณะแต่ที่ผมเห็นจริงๆคือแบบนี้จริงๆทุกคนคือผมเห็นคนที่คนที่ไปเดินห้างใส่แต่พนักงานในห้างกลับไม่ใส่ผมไปเดินตลาดคนที่ไปเดินตลาดมีทรัพย์สินที่จะไปซื้อไปใช้จ่ายกลับใส่ผ้าปิดปากและดูแลตัวเองแต่คนที่ออกมาขายของที่ตลาดใช้จ่ายกันทุกวันเจอคนมากมายกลับเลือกที่จะไม่ใส่ เป็นส่วนมากนะครับผมไม่ได้บอกว่าพวกคุณทุกคนไม่ใส่แต่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนมากที่ผมเห็นแล้วคือไม่ใส่ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมขออภัยที่ผมพูดจาแบบนี้ทำไมคนรวยถึงดูแลตัวเองแต่ทำไมคนจนที่ควรจะดูแลตัวเองมากกว่ากลับไม่ดูแลตัวเองคนรวยพยายามป้องกันแต่คนจนกลับใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมใช่ครับผมว่าโลกนี้ไม่จำเป็นต้องตื่นตูมขนาดนั้นแต่ผมขอให้ทุกคนตื่นตัวนิดนึงช่วยกันใส่ผ้าปิดปากออกจากบ้านพกแอลกอฮอล์ล้างมือสักนิดนึงนะครับผม อ่าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แต่เราควรจะ save มันนิดนึงนะครับช่วยเหลือกันช่วยเหลือประเทศชาตินะครับใครที่มีอาการรีบไปตรวจนะครับผมอ่ะ ก็อันนี้ก็คือผมในคลิปนี้คือจุดประสงค์เนี่ยผมอยากจะบอกประมาณนี้นะครับคือขออภัยด้วยถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกต้องผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลคือผมพูดมาเพื่อหวังดีแต่ผมอาจจะเรียบเรียงคำพูดออกมาได้ไม่สวยงามหรือไม่อาจจะไม่เข้าหูใครขออภัยด้วยนะครับก็นะครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ฮะผมอยู่ปั๊มผมเติมน้ำมันเสร็จแล้วผมจะกลับไปแกล้งแฟนผมที่มันไม่ยอมตื่นตัวไม่ยอมอะไรเลยนะครับผมเพื่อให้มันรู้ว่าเวลาเจอกับตัวจริงๆแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมโอเคเราจะลองใจแฟนด้วยนะครับผมเออคืนนี้คือแกล้งให้ท่านผู้ชมดูแต่ลองใจให้ผมรู้เออโอเคไปเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันดีกว่า
あの日の私が見てたらなんて思う。
โอเคครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงคอนโดของผมแล้วนะครับผม แล้วก็ตึกของผมนะครับมาตรการปลอดภัยมากๆครับผมไม่เชื่อดูนี่นะ รอพอผมเลี่ยงมาแล้วให้ทุกคน โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าห้องแล้วนะครับผมก็จะเอากล้องเนี่ยสะพายใส่ไหล่ไว้นะครับแต่ว่าทุกคนก็ฟังเอาแต่เสียงแล้วกันนะครับผมโอเคปะ แกเข้าไปข้างในห้องก่อน เข้าไปในห้องข้างในให้หน่อยดิ
อืม
เข้าไปห้องในให้หน่อย
เข้าไปทำไมอ่ะ
เข้าไปห้องข้างใน ปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วย ปิดกระจก แก
หืม
เขาไม่สบายอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เขารู้สึกว่าเขามีอาการหลายวันแล้วเขาปวดหัว เจ็บหน้าอก แล้วก็เป็นไข้ด้วย
ไปหาหมอไหม
ก่อนจะกลับมาเขาก็แวะไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะเป็นไข้
ถ้าพูดไปแกจะรับได้หรอ
เอ้าทำไมจะรับไม่ได้อ่ะ
เขาเป็นโควิด สิบเก้า
หรอ
แกไม่ต้องออกมานะ
มันเป็นยังไงอ่ะแกปวดหัวมากไหมอ่ะ
ก็เผินมาก เขายังไม่ได้แตะอะไรในห้องนะเขาใช้แอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้ามาแล้วเขาแค่อยากจะมาบอกลาแกเฉยๆแก
ฮะ
อย่าออกมา เขาเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังตัวช่วงเนี้ยไปไหนมาไหนอ่ะพอเขา
มาจากไหนอ่ะ
ก็เราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยอ่ะ แกก็ชวนเขาไปเที่ยว จนเราเป็นกันเนี่ย เขาไม่รู้ว่าแกเป็นหรือเปล่าอ่ะ แต่เขาอ่ะเป็น ขอโทษนะ เนมกลัวกี้เป็นมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาโทรหานะ รู้ปะ อืม เขาไปก่อนนะ แก ออกมาทำไม
อืม
ไม่แกติดไปด้วยอ่ะ
เป็นก็เป็นด้วยกันนั่นแหละ
โอ้ จริงเหรอ
อืมเขาไม่อยากให้แกไป
ใจเอ๋ โอ้ยมันจะเฉลยอยู่แล
โอ้ย้แกจะแกล้งเขาอีกแล้วอ่ะ
ว โอ้โห แกก็แกไม่ตื่นตัวเลย โอ้ยร้องไห้เดี๋ยวเป็นโรคอะไรทำไมชอบร้องไห้ครับ ทำไมร้องไห้มาว้าย โอ้ยเค็มไม่ได้เขาเพิ่งทำงานกลับมา ที่หลังอ่ะ ระวังตัวด้วยเขาล้อเล่นกันไม่ได้เป็น <laughs> โอ้ทุกคนวิกกี้ร้องไห้อีกแล้ว โอ้เขาร้อนนะเขาไปอาบน้ำกัน ก็นะครับเอาเป็นว่านะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับผมอย่าลืมนะครับใส่ผ้าปิดปากและใช้แอลกอฮอล์ล้างมือด้วยคลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพราะว่าหวังดีกับท่านผู้ชมมากๆนะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากให้กี้แกล้งพี่เนมเยอะๆ กดไลค์ค่ะ
ตัดออกตัดออก